สวัสดีครับ EP ที่ 14 นะครับ มาต่อกันเลยนะครับ เมื่อเราตายนะครับ เราก็กลับมาที่เมืองเห็นไหม เราก็ส่ง quest เราได้เลยนะครับ ส่ง quest เราได้เลย ปรมาจารย์แห่งการล่านะครับ วิ่งมาส่ง quest ได้เลย นี่ตัวนี้ โอเค คุยกับมันเรียบร้อย ทีนี้มันก็จะให้ quest ใหม่เรามา ให้เราไปนะครับ ฆ่าวิญญาณมืดซากปรักหักพังอยู่เนี่ยซากปรักหักพังตรงเนี้ยประมาณเท่าไหร่3ตัวไหมมันบอกเมื่อกี้3ตัว ไปเช็คชื่อในหนังสือก่อน เช็คชื่อเช็คชื่อ อะไรอีกเมืองหินเหล็กยังไม่จบไปเราไปเมืองหินเหล็กกันดีกว่า ยาเราหมดแล้ว ถ้าอันไหนมัน โหดอ่ะเราไม่ไหวเราก็ไปทำภารกิจที่มันง่ายๆก่อนนะครับ ภารกิจที่มันง่ายๆมันก็จะทำให้เราไม่เหนื่อยใจไม่ท้อใจ แต่ถ้าเกิดว่าเจอยากๆแล้วจะเอาเนี่ยครับมันจะเสียเวลาเราจะเสียเวลานานเอาเกลือไปโยนใส่ไอ้ สัตว์ประหลาดที่มันอยู่ในถ้ำเลเวลผม up แล้วแต่ผม up ก่อน มาถึงตรงนี้นะครับมาถึงตรงนี้สิ่งที่มันโหดนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือค้างคาวนะครับค้างคาว อัพค้างคาวไปเลย โหดนะครับค้างคาว ช่วยเราได้เยอะเลย นี่ โยนเกลือลงไปครับเราไปหยิบเกลือมาแล้ว อันนี้ก็โหดว่ะ สงสัยผมต้องยกโล่ขึ้นมาเล่นแล้ว เพราะว่า สู้เขาไม่ค่อยไหวแล้วมอนมันเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆต้องยกโล่ขึ้นมา หลังจากที่ผมเติมขี้ลงไปผมรู้สึกว่า มันจะโหดนะ ติดขี้แล้วเหมือนจะโหดว่ะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นจากดาบคู่เป็นยกโล่ขึ้นมาละ ยกโล่ขึ้นมาไม่ไหว ตายบ่อยจัดเลย นี่ครับยกโล่ก็โล่ไอ้โล่ก็กากตัวนี้แล้ว แต่มันดีนะโอกาสบล็อกตั้ง 16% นะครับผมบอกเลยที่ซื้อมาจากแวมพีแอร์นะ ดีมากเลยผมจะบอกให้คุ้ม เสร็จแล้วทำไง quest ตรงนี้หมดแล้ว warp ไปเลยครับ warp ไปที่ มีอะไรให้ส่งฮะถ้าไม่มีก็ origin เลยครับวิ่งไปหา origin เลย ใกล้สุด เอาอันที่ใกล้ที่สุด จานโอชิน origin ให้เรามานี่ เราก็ไปตาม origin ก่อนนะครับณจุดนี้ นะให้เราเชื่อ origin ไปก่อน เงินโหดเล่นมา เป็นวันแล้วเงินผมได้3,000นี่ Origin มันจะพาเราไปหา แคนเรานั่นเองนะครับ ตรงสร้าง หมูป่า ยิง โอ้ 3 136 สบายเลยเรา อ้าวมันมี2ตัวไงเนี่ย มันมี2ตัว โอ้โห ติดขี้เห็นไหมฮะ ติดขี้โจมตีจุกกิจ204เห็นไหม ยังโหดเลยอะ นะเมื่อกี้เราเพิ่งจะอัพขี้ไปได้แค่ไม่กี่แต้มเองนะ เดี๋ยวอัพให้มันเต็มนะจะโหดมากเลย โอ้โห ดูดิ ติดขี้200กว่า เล่นง่ายมากครับ เล่นง่ายมาก ถ้าเราเวทเราแรงอะ โอเค ไปเลย Origin จ้ะ Origin โอเค เขาบอกว่าให้เราเงี้ย PVP ได้นะ ทีนี้เราก็กลับไป เยชิเดล เยชิเดลมัน warp ได้ไหม warp ได้เนาะ ถ้า warp ได้แล้วก็ ดื่มก่อน เลือดต้องเต็มนะ เราเวลเราน้อยครับ เลือดต้องเต็มตลอดเวลา พยายามเต็มให้ได้เยอะที่สุด พยายามอย่าให้เลือดมันลด เดี๋ยวเวลาเราไปเจอศัตรูมันจะ บางทีเราไปไกลๆเนี่ยมันต้องวิ่งมาใหม่ มันก็จะเสียเวลาเราใช่ไหม นี่ครับมาเลยเนี่ย วิ่งขึ้นมาทางทิศเหนือเฉียงใต้เลย ใช่ไหมเฉียงใต้เนาะ ดูจากแผนที่ ใครดูทิศไม่เป็นบ้าง เนี่ยครับ ทิศเหนือ ทิศตะวันออก ทิศตก แล้วก็ทิศใต้ กับหัวกับหาง มันจะไปใช้ได้ ใน quest สุสานนางฟ้านะ ใช้ได้นะ เรื่องทิศเนี่ย สุสานนางฟ้ามันต้องตอบทิศทางอะ มั่วตัวไปหมด แต่ก็เดาจนได้ครับ ลองผิดลองถูกไปเรื่อยเปื่อย อันนี้ก็จะเป็น quest ความปรารถนาครั้งสุดท้ายนะครับ รับเรียบร้อยครับ Origin อยู่ตรงไหนเนี่ย เอา Origin ให้เราไปเก็บเห็ด เขาให้เราไปเก็บเห็ดให้น้องอีนางคนเนี้ย นี่น้องสาวคนเนี้ย ซิบิล่าโอเคเก็บเห็ดให้น้องก่อน เก็บเห็ดเสร็จวิ่งกลับครับ อันนี้จะเป็น อะไรนะเขาเรียก เนี่ยไอ มันชื่ออะไรวะผมจำไม่ได้ ดอนอนาจาไหม เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยน่าจะนอนาจานะครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปนอนาจากันเลยเราจะได้ไปทีเดียวแล้วถึงเวลาวาร์ปอย่างเดียว ช่วงนี้เจออะไรไม่ต้องไปสนใจนะครับหนีอย่างเดียวผมบอกเลย เพราะมันไม่มี quest ครับไม่มี quest ผ่านทาง หนีอย่างเดียวจ้ะ ไกลเหมือนกันนะเนี่ย ยิ่งเราเวลสูงครับมันก็จะยิ่ง วิ่งเร็วนะ เดี๋ยวเราไปเอาวิ่งเร็วกันเดี๋ยวผมจะพาไปเอาวิ่งเร็ว เดี๋ยวเราให้ไปใกล้ๆไอ้ ฟาร์มบูทันกัน เนี่ยตรงนี้มันโหดนะผมจะบอกให้โหด เนี่ย quest พวกเนี้ย ให้เรามาจัดการ 5-6 คนผมบอกให้ตายอย่างเฉียดผมอะ มาเช็คชื่อกัน quest เช็คชื่อ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยรับไปได้เลยนะครับรับ quest ได้เลยเดี๋ยวเรามาตามเก็บที่หลัง รับไปก่อน เนี่ยรับไปก่อนครับรับไปก่อน โอเค